สวัสดีทุกคนนะครับ เพิ่งทำคลิปเสร็จเลยนะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันนะครับสี่ท่านนะ ใครที่ได้รางวัลก็อย่าลืมติดต่อมาทาง ไลน์ นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะจัดของให้อีกทีนึงนะ ก็มีรายชื่อดังนี้นะครับ ทุกคนจะมีสองรายชื่ออยู่ในวงล้ออันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราสุ่มกันเลยดีกว่านะ คนแรกที่ได้ไปครับ พี่วงเล็บหัวใจอ่าหน้าปกรู้สึกว่าจะเป็นรูปน้องหมานะ คนต่อไปครับ น้องพบธรรมพระธรรมนะครับ ไปต่อ คุณแมวไททัน เอ้ย คนนี้ <laughs> คนนี้มาเม้นบ่อยนะ อีกคนหนึ่งครับ อ่า คุณน้องไอบ่นนะครับ จริงๆเขาน้องน้องไอใช่ไหม โอเค ทุกคนก็ทั้งสองทั้งสี่คนนี้นะครับ อย่าลืมติดต่อมาทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ก็อยู่ที่หน้าเพจ Channel นั่นแหละนะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ก็ยังมีคราวหน้าอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาร่วมสนุกกันใหม่นะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ